สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่กับสาว Risstikiss นะคะ ในช่อง YouTube ของสาวละลาพาเพลินพาเลาะยามแลงนะคะ นี่เฮาก็มาเลาะอันวาวะรีรีสอร์ทที่อุบลนะคะ มาเที่ยวสิรินธรนะคะ ก็หาหม่องพักยามแลงกับหลานสาวหลานชาย แล้วก็ครอบครัวนะคะ เพิ่นก็มีที่พักให้ เฮาก็มาเช่าที่พักเพิ่นเนาะค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง นำมาเบิ่งค่ะ บรรยากาศยามแลง น่านั่งเล่น อันนี้ก็นั่งแคมปิ้งตอนแลงเนาะ นั่งแคมปิ้งตอนแลงได้ไหมอะ ได้เนาะ อันนี้ก็มีโต๊ะให้นั่ง บรรยากาศสวยงาม สวยงามไหมอะ บรรยากาศสวยงาม แล้วก็มาเที่ยวกัน แล้วก็เดินลงมาตรงนี้นะคะ ลงมาตรงนี้ แล้วก็มีชิงช้าให้นั่งด้วย ยามแลง ชิงช้ายามแลง อากาศเย็นๆ ร่มรื่นนะคะ เราก็จะมีแคมปิ้งกันครอบครัวด้วยนะคะ มื้อแลงก็มีแคมปิ้งครอบครัวกันค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ เดินมานะคะ นี่ค่ะ มีโต๊ะให้ดินเนอร์ยามแลง โต๊ะดินเนอร์ยามแลงนำ ถ่ายรอบๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ นั่นแหละ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้ว ไหนเดี๋ยวขอดูซิ